กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma MusumePretty Derby ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการ์ดที่เป็นไวรัลมากที่สุดณช่วงเวลานี้ การ์ดน้องข้าวเอง Rice Shower นะครับนะ การ์ดใบนี้จะเข้ามาพร้อมกับโหมด Unity Club และการ์ดใบนี้มีผลต่อการเล่นโหมดนี้อย่างมากเลย คลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปให้ฟังกันนะว่าการ์ดใบนี้มีผลยังไงบ้าง เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอะไรที่น่าสนใจนะครับผมรวมถึงการขัดการ์ดใบนี้ครับต้องขัดเท่าไหร่ถึงจะสามารถใช้งานได้คลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ว่าแล้วก็เริ่มกันเลยครับ โดยในส่วนของการ์ดน้องข้าวนะครับผม Rice Shower ครับผมเป็นการ์ดความหายากระดับ เอส เอส อาร์ นะครับนะ Type Power ครับนะมี Unique Effect ดังนี้เลยครับ Unique Effect ของน้องแกครับผมอันแรกนะก็คือเมื่อเราฝึกกับการ์ดใบนี้นะครับนะค่าเราจะได้ค่าในส่วนของ Stamina Bonus เพิ่มขึ้น หนึ่ง แต้มนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของ Effect Training ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งถือว่าโอเคอยู่นะรวมๆดูแล้วนะ แล้วก็ต่อมาครับผมนะ อันนี้เป็นในส่วนของเลเวลห้าสิบ แล้วนะ ถ้าเกิดเรานะครับผมปลดขึ้นเป็นเลเวลห้าสิบ เนี่ยก็จะได้ค่าโบนัสลุงครับผมอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ค่า Speedy Pointy ครับอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับผมซึ่งถือว่าเยอะใช้ได้เลย เกณฑ์เริ่มต้นครับผมจะอยู่ที่ ยี่สิบ นะ แล้วก็มีค่า rest bonus อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แฟนคลับครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสลดในส่วนของเลเวลนะครับผมใน hit level จะอยู่ที่เลเวลหนึ่งและอัตราการออกอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และยังมีในส่วนของค่า power bonus นะ และก็ยังมี effect training ครับผมเป็นพื้นฐานอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พูดง่ายๆคือการ์ดใบนี้เนี่ยจะค่อนข้างบวกแรงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโบนัสลุงที่แรงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่า speedy pointy ครับผมอยู่ที่ ห้าสิบ ซึ่งถือว่าอืมใช้ได้เลย และเกรดนะครับผมเริ่มต้น ยี่สิบ น้อยไปนิดนึง แต่ก็ยังถือว่าโอเค และก็ยังมีในส่วนของ effect training สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะและเมื่อบวกกับอ่า Unique Effect อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมการ์ดใบนี้ก็เลยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังได้ในส่วนของค่า Stamina Bonus ครับบวกหนึ่ง แล้วก็ยังได้ในเรื่องของค่า Power Bonus บวกหนึ่งด้วยพูดง่ายๆคือเราฝึกกับการ์ดใบนี้เราจะได้ทั้งค่า Stamina นะครับนั้นแล้วก็ค่า Power ติดมาด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่บวก stack ได้คือว่าดีมากใบหนึ่งเลย และก็ใช้งานค่อนข้างจะถือว่าโอเคอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าสิบ นะครับผมค่า Fighting Pointy นะ มาดูในส่วนของตัว skill กันบ้างครับนะ skill ค่อนข้างก็ถือว่าพอรับได้นะในส่วนของ skill ทั่วไปนะครับนะแต่ก็มี skill ที่ไม่น่าสนใจอยู่หลายอันอ่ะอย่างแรกครับผม skill เฉพาะทางนะครับผมนะก็คือถ้าเกิดในสนามนี้มีเราวิ่งคนเดียวนะครับผมนะเราก็จะได้อ่าค่าอ่า speed เพิ่มมากขึ้นนะครับคือสไตล์การวิ่งเนี่ยต้องดูด้วยนะว่าเราเล่นสไตล์ไหนและสนามนั้นมีคนนิยมเล่นแค่ไหนด้วย มาต่อครับผมในส่วนต่อไปครับผมสนามเกียวโตนะครับนะแล้วก็เป็น skill เพิ่ม stamina ของสนามไกล ตามด้วย skill ครับผมเร่ง speed ครับผมนะตอนช่วงทางลงเนินนะครับผมของสาย pace ครับและก็ skill เร่ง speed ครับผมทางขึ้นเนินนะเอาจริงมีทั้งขึ้นเนินและลงเนินเนี่ยก็เป็น skill ที่ถือว่าโอเคถึงระดับหนึ่งละแล้วก็ในส่วนของตัว debuff ครับนะก็มี debuff ของสาย pace ครับมาหมดเลยนะก็คือ debuff ปรับอารมณ์ของสาย pace debuff ตัด stamina ของสาย pace ช่วงต้นสนาม debuff ตัด stamina สองสาย pace ช่วงกลางสนามนะครับผมแล้วก็ skill ปิดมองทางของสาย pace ครับนะก็ช่วงท้ายสนามนะก็รวมๆแล้วส่วนใหญ่ก็จะลงหัวที่สาย pace หมดเลย แล้วก็ในส่วนของ Stack Gift ครับผมอยู่ที่ Stamina บวกสอง Power บวกหก อ่าในส่วนของ rare skill ครับนะก็จะเป็น skill นะครับผมนะอ่า Recovery Stamina ช่วงกลางสนามไอ้ยขออภัยครับผมขอสนามใกล้นะครับนะแล้วก็ Swinging Maestro ครับนะเป็น skill heal ทางโค้งนะครับผมที่ถือว่าดีมาก แล้วก็ Firm Condition ครับผมเพิ่ม Power นะครับผมในสนามดีนะ อีเวนต์ครับผมนะอีเวนต์ตัวของน้องการ์ดก็ถือไอ้น้องข้าวก็ถือว่าโอเคถึงดับหนึ่งนะมาดูดีกว่าครับผมอีเวนต์มีอะไรบ้างอันแรกนะครับนะก็จะเป็นอีเวนต์เพิ่มในส่วนของค่า power นะครับนะ power สิบนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราเลือกข้อล่างก็จะจบในส่วนอีเวนต์ได้ skill point มาสิบนะก็ถือว่าไอ้สี่สิบเลยถือว่าเยอะมากนะแต่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตัดจบอีเวนต์ทันที ต่อมานะครับผมข้อสองครับนะจะเป็นการเพิ่มค่า stat ครับเป็น Stamina ห้า Power สิบ หรือจะเป็นข้อล่างข้อเก้าครับไอ้ข้อล่างนะครับนะ Energy บวกสิบห้านะครับผม Power บวกห้านะ ต่อมาครับผมในส่วนของข้อสุดท้ายครับนะก็จะได้ในส่วนของ stat Power บวกห้านะครับผม Stamina บวกห้า Wit บวกห้าและก็ได้ Swinging Maestro ครับผมบวกหนึ่งนะอืมก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าเป็น skill ที่การันตีเลยครับ ในส่วนของ Event Random นะครับผมนะก็จะมีดังนี้เลยครับ Event Random ครับอันแรกถือว่าดีมากนะก็คือจะเป็นการปรับอารมณ์นะครับผมอารมณ์บวกสองเลยครับนะถ้าเกิดอีเวนต์นี้ขึ้นมาช่วงต้นเกมนี่คือฟินแตกเลยแหละนะแล้วก็ข้อล่างครับผมก็จะได้ส่วนของค่า Stamina บวกสิบ ต่อมาครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของ stat ครับนะ speed บวกห้า gust บวกห้าครับและข้อล่างก็จะได้ Firm Condition บวกหนึ่งนะก็รวมๆแล้วก็มีทั้งอีเวนท์ที่ถือว่าดีมากนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการปรับอารมณ์นะครับนะหรือจะเป็นอีเวนต์เพิ่ม energy นะครับนะหรือถ้าเกิดเราเป็นอีเวนท์ที่เด้งขึ้นมานะครับนะก็เราจะสามารถเลือก skill บวกสี่สิบก็ช่วยได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์สุดท้ายครับผมก็เป็นการการันตี skill Swinging Maestro นะ รวมๆแล้วก็จะประมาณนี้ครับผมนะพูดง่ายคือเป็นการที่บวก stat ได้ดีนะครับนะแถมยังได้ในส่วนของค่า power แล้วก็ได้ในส่วนของค่าอ่าไอ้นี่ครับผม stamina นะครับนะทีนี้มาดูกันดีกว่าครับผมว่าการ์ดน้องข้าวเนี่ยต้องขัดเท่าไหร่ครับถึงจะสามารถใช้งานได้จริง อันนี้ก็คือในส่วนของเริ่มแต่ขัดศูนย์ครับผมจนถึงขัดเต็มก็คือขัดสี่เลยนะอ่ะโดยเริ่มต้นครับผมนะค่าในส่วนของ friendship bonus นะครับนะก็โบนัสลุงเนี่ยจะสตาร์ทที่ ยี่สิบห้า ครับจบที่ สามสิบนะพูดง่ายก็คือสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยยี่สิบห้า ก็ถือว่าใช้งานได้ดีถึงระดับหนึ่งแล้วนะ ต่อมาครับผมก็คือในส่วนของการเพิ่มในส่วนของค่า power bonus กับ stamina bonus ครับถ้าเกิดจะอยากได้จริงเนี่ยต้องเริ่มที่ขัดหนึ่งขึ้นไปนะครับเนี่ยก็จะสามารถได้ทั้งในส่วนของอ่า stamina bonus กับ power bonus พร้อมๆกันเลย Effect Training ครับผมนะจะเริ่มต้นที่ห้านะครับนะแต่ว่าจะเริ่มดีขึ้นก็คือตอนที่สิบครับผมแล้วก็จบที่สิบห้านะครับอือฮึ แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของ Friendship Gauge คือเกรดเริ่มต้นนั่นเองครับนะจะสตาร์ทที่สิบห้าครับผมและจบที่ยี่สิบ Rest Bonus ครับนะสตาร์ทที่หนึ่งครับผมจบที่ห้านะแฟนคลับนะครับผมอยู่ที่ห้าครับผมจบที่สิบครับแล้วก็ Hit Level ครับผมอันนี้มีหนึ่งตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะแล้วก็โอกาสออกในส่วนของอีเวนต์ครับผมนะก็จะสตาร์ทที่ยี่สิบครับผมจบที่ยี่สิบเช่นเดียวกัน ค่า Speedy Pointy ครับผมสตาร์ทที่ สามสิบห้า นะครับนะแล้วก็จบที่ในส่วนของตัว ห้าสิบ นะครับนะเบ็ดเสร็จแล้วครับผมหากเอามารวมๆกันแล้วต้องบอกว่า Rice Shower ครับผมถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยครับผมนะต้องสตาร์ทที่ในส่วนของตัวขัดสองขึ้นไปนะครับนะขัดสองขึ้นไปนี่คือกำลังสวยเลยนะแต่ถ้าเกิดให้ดีครับผมนะถ้าเป็นไปในส่วนของขัดสามหรือขัดสี่ได้ก็จะยิ่งดีครับนะเพราะว่าถ้าเกิดเราได้ขัดสามกับขัดสี่เนี่ยก็จะได้สู่ของค่า Effect Training อยู่ที่ สิบ กับ สิบห้า ซึ่งถือว่าดีพอสมควรเลยนะมันช่วยในเรื่องของการ stack ได้ดีครับแล้วก็แน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเราขัดสองเนี่ยก็จะได้ค่า Speedy อยู่ที่ สี่สิบห้า ซึ่งถือว่าพอจะอยู่ในค่าที่เออรับได้แล้วนะแล้วก็เกรดเริ่มต้นเข้าไปอยู่ที่ สิบแปด ครับนะซึ่งถือว่าอืมก็โอเคอยู่นะดังนั้นเนี่ยสตาร์ทครับผมนะถ้าเป็นให้ดีแบบขั้นต่ำสุดนะถ้าใช้การ์ดไปที่ขั้นต่ำแบบสุดๆเลยนะก็ขัดหนึ่งครับนะแต่จะให้ดีจริงขัดสองครับนะขึ้นไปถึงจะสวยนะและถ้าเกิดขัดสามขัดสี่ก็เลยดีขึ้นไปด้วยครับแต่อย่างที่บอกไปครับผมการ์ดใบนี้มันจะเป็นการ์ดที่นิยมในส่วนของการเล่นโหมดเอาโฮรุมากกว่าพอหมดในส่วนของจบเอาโฮรุเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ Make a New Tag ตัวของการ์ดน้องข้าวก็จะเบาลงแล้วไม่ใช่ว่าไม่เล่นไม่ได้นะคือยังเบาแค่เล่นได้แต่เบาลงแล้วนะครับนะเพราะว่ามันก็จะมีการ์ดใบอื่นครับผมออกมาแย่งในส่วนของตัวน้องแกด้วยแล้วก็การที่บอกว่าในส่วนของการ์ด power ครับผมมันค่อนข้างจะมีตัวเลือกให้เลือกใช้อยู่เยอะเลย ดังนั้น peak สุดครับผมของน้องแกเนี่ยก็คือโหมดเอาโฮรุเลยครับนะจะเป็นพวกที่ peak สุดเทพสุดของน้องแกแล้วแต่อย่างที่บอกไปครับผมนะพอหมดในส่วนของโหมดนี้แล้วปุ๊บเนี่ยน้องแกก็จะเริ่มเบาลงและการที่น้องแกไม่สามารถใช้งานได้ตลอดรอบฝั่งครับผมการที่ให้เราไปขัดสี่มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเปลืองนะครับนะพอสมควรดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่โชคดีนะครับผมนะออกมาหลุดมาเนี่ยอ่าโชคดีอาจจะได้ขัดหนึ่งหรือขัดสองอันนี้ก็ถือว่าแค่นี้ก็พอแล้วแต่ถ้าเกิดจะให้เปิดต่อเพื่อขัดสี่อันนี้คงต้องให้สายวานเขาจัดการนะครับดังนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้ถ้าเกิดเราเปิดไม่ได้เลยนะครับนะเราก็สามารถไปรอยืมเพื่อได้นะเพราะยอมรับว่าแรงอยู่ใช้ได้เลยครับดังนั้นพอโหมดนี้เข้ามาปุ๊บและถ้าเกิดคุณมีคิตาซันแบ็กอยู่แล้วคุณก็สามารถไปยืมน้องข้าวครับผม Rice Shower เข้ามาเป็นการช่วยได้คุณก็จะช่วยในเรื่องของการปัด stack stack นี้รอบนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อ่ะก็โอเคครับผมจบไปเรียบร้อยครับผมสำหรับการสรุปคาร์ดน้องข้าวนะครับนะเพียงเท่านี้นะหากชอบคลิปนี้ครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ